โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น คิว แอนด์ เอ กันดีกว่า ตอบโดยน้องปลาย <laughs> คือจะบอกว่ามันคือนิสัยส่วนตัวเนาะ จริงๆท่านก็เตือนแล้วแหละ ก็อยากสอนน่ะ ให้หนูได้ประสบการณ์ ถามว่าประสบการณ์ชีวิตหนูโดนหลอกมาเยอะไหม เออ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ส่วนใหญ่อาจจะรู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ใจอ่อน ตอนเด็กเป็นคนที่ไม่ตัดสินอะไรสักเท่าไหร่ แต่จะมีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ที่จีน เขาเป็นนักจิตวิทยา แล้วเขาก็บอกหนูว่าเลือกคบคนดูหน้าแล้วจบ ถ้าเกิดมาไม่ได้ทำศัลยกรรมแล้วหน้าตาดีคบไปเหอะ มันต้องมีอะไรดีสักอย่างเออเราก็แบบหรอ ดูคนต้องห้ามดูที่หน้าตาดิ เพราะว่าดูหน้าตามันมันไม่แฟร์ป่ะวะ เกิดมาไม่ดีแล้วจะให้มันทำยังไงอะไปถึงบอกทุกครั้งว่าทำศัลยกรรมอะมันทำให้ดวงมันเปลี่ยน ชีวิตมันเปลี่ยนจากคนที่ไม่รวยอยู่ดีๆเอาจนรวยได้ ทำธุรกิจได้ดีโง่เฮงดี คนเห็นแล้วมีความน่าเชื่อถือ มันก็เป็นจุดหนึ่งเขาถือว่าเป็นจุดอ่อนเนาะ จุดอ่อนตรงนี้ว่าแบบเออให้โอกาสคน แล้วก็เห็นแล้วแบบเออเขาน่าสงสารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องให้ไป ซึ่งท่านยมก็ให้รู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่ก็อยากให้เรียนรู้ด้วยตัวเองว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะใจแข็งสักทีว่าใจอ่อนอยู่ได้อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เลยใจแข็งเป็นหินเลยจ้า มาบอกเลยว่าปลายได้คุณพ่อบุญธรรมจากการดื่มเหล้าและการสูบบุหรี่ไปออกไปอยู่ที่จีนได้แบบแข็งแรงอะอยู่ได้คนเดียวแล้วก็เรียนภาษาได้จากการที่ดื่มเหล้าไปไม่ได้ดื่มแบบเมาไม้หัวลาน้ำนะแต่ว่าคือไปฝึกภาษาเรามีความไม่กล้าพูดเนาะพี่โจเนาะมันพูดไม่ออกทำยังไงให้มันกล้าพูดวะ อึกหนึ่งอือหือทีนี้ไฟแลบเลยจากความอายมิบังเกิดก็พูดพูดพูดไปอ่ะโอเคเฮ้ยมันได้ภาษาเว้ยเราก็หยุดวิธีนั้นเราก็เปลี่ยนไปเป็นวิธีอื่นแต่ทีนี้พอไปเข้าสังคมอื่นอ่ะทุกคนจะรู้ว่าจีนเนี่ยมันจะมีเหล้าชื่อเหมาไถใช่ป่ะมันจะแรงมากมันจะแรงกว่าเหล้าขาวเราปกติมันกี่ดีกรีก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าพ่อบุญธรรมไปอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้าแต่ว่าคุณแม่ก็คือไม่ชอบให้คุณพ่อออกจากบ้านก็เลยต้องนั่งกินที่บ้านแล้วก็เรียกเพื่อนมาทั้งหมดก็นั่งเป็นโต๊ะจีนใหญ่ๆนั่งกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ลองดูก่อนเขาเห็นว่าเออหนูเป็นหมอดูแต่หมอดูที่จีนเนี่ยถ้าเป็นประเภทแบบองค์ลงหนึ่งบุหรี่ต้องจัดสองต้องคอแข็งผิดปกติผิดมนุษย์มนาถ้าไม่มีพวกเนี้ยเขาจะถือว่าองค์ไม่ลงแล้วเขาจะคิดว่าแบบเมาเอาให้มันเมาแล้วแม่งจะดูแม่นเขาใช้วิธีนี้จริงๆนะสิ่งที่เขาทำเขาไม่สนใจอะไรหนูเลยนะเขาต้องการมารยาทก่อนคือดื่มไม่ดื่มถ้าหนูบอกไม่ดื่มหนูเสียใจทั้งโต๊ะเลยคือทำเขาแบบรู้สึกแบบไม่ได้เรื่องทั้งโต๊ะอันนี้มันคือมารยาทอยู่แล้วก็ตัดสินใจจัดไปจ้าเจอเมาไทยสีทองหมักยี่สิบห้าปีเข้าไปแทบตายเลยค่ะกังเปยเคยได้ยินมากังเปยทั้งแก้วแก้วเป๊กอะแล้วโต๊ะอะยี่สิบกว่าคนหนึ่งโต๊ะนะคนละแก้วอะยี่สิบกว่าจอกหนูก็แทบตายแล้วนะ เสร็จแล้วในนั้นน่ะคือเขามีหุ้นส่วนในการทำบุหรี่ เคยเห็นไหมเวลาเราดูหนังจีนน่ะแล้วฮ่องเต้เขาจะมีกระถางจุดธูปจุดธูปเพื่อให้แบบกลิ่นไม้ตรงเนี้ยมันเข้าจมูก ซึ่งเขาก็ทำบุหรี่ที่มันเป็นไม้แบบนั้นนะคะแล้วควันมันก็ตลบอบอวนอะและในบรรยากาศห้องนั้นนะข้าวเนี่ยคือมองไม่เห็นว่ามันเป็นข้าวเห็นแต่ควันบุหรี่ แล้วก็เห็นแต่หน้าคนแดงลอยอย่างเงี้ยแล้วหนูคือคนที่ต้องกินหนักที่สุด หลังจากนั้นเขาเห็นปุ๊บกินเหล้าเก่งไว้ต่อวายแล้วคุณจะอยู่ยังไงอ้วกไหม <laughs> อาการเป็นยังไง แต่ก็ยังพออยู่ได้แล้วหลังจากนั้นค่อยไปเกิดอาการอยู่ในห้องเขาบอกเลยรับเป็นลูกบุญธรรมเลยดื่มเก่งเขาตีเลยว่าเทพแข็งถ้าเทพไม่แข็งเนี่ยไม่มีทางและยิ่งเราบอกว่าเป็นเทพสายผู้ชายนะคะไม่บอกว่าหนูไม่กินเหล้าเนี่ยคือจบไม่มีงานเลยหลังจากนั้นเขาก็เลยแบบโอเคแล้วก็ทุกครั้งที่หนูจะดื่มอ่ะหนูจะต้องบอกท่านยมก่อนท่านยมค่ะช่วยด้วยเพื่อให้หนูได้งานหรือว่าให้หนูแบบมี connection ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านยมก็เลยสอนตรงนี้แล้วก็ทำให้มันไม่เมาพอไม่เมาเนี่ยมันก็เหมือนกับมันเป็น skill ของการป้องกันตัวเองเพราะออกไปข้างนอกถ้าหนูเกิดไปเมามันไม่มีใครดูแลเนาะตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าไปไหนทุกที่ไม่มีการโดนหม่อมเป็นผู้หญิงคอแข็ง แต่ส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของการพลิกแพลงในการใช้ชีวิตมากกว่าเอาแค่เอาเรื่องง่ายๆเลยเรื่องของการเรียนภาษาแบบอันนี้มันเป็นประโยชน์ให้กับคนแล้วก็เรื่องของการคิดบวกเอาเรื่องของการเรียนก่อนการเรียนสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยท่านพูดเลยว่านั่งเรียนอยู่ที่ห้องอ่ะมันก็ได้แค่ในห้องแต่ถ้าออกมาใช้ชีวิตจะได้อะไรอย่างอื่นเพิ่มท่านจะบอกคำนี้เสมอเพราะฉะนั้นหมอปลายไปเรียนภาษาไม่เคยเรียนจบจ้าลงสามเดือนเรียนได้เดือนเดียวอีกเดือนหนึ่งเที่ยวหลังจากนั้นเริ่มทำงานก็คือเริ่มพูดเริ่มคุยก็จะใช้วิธีที่ท่านบอกแล้วก็ไปกินเหล้าหาเพื่อนเพราะจะได้เพื่อนที่เป็นคนท้องถิ่นที่ไปเที่ยวไม่ใช่เพื่อนที่ไปเรียนภาษาด้วยกันเพราะไม่งั้นระดับภาษามันก็จะได้อยู่แค่นั้นอันนี้ประสบความสำเร็จมากเพราะว่าไปได้ภาษาจีนมาแบบในระยะเวลาแค่ประมาณสองปีถือว่าอภินิหารที่สุดสำหรับปายเพราะไม่ได้ขยันแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการคิดบวกคิดลบอันนี้เป็นอะไรที่ตอนแรกไปรู้สึกแอนตี้ย้อนแย้งกันมากเลยคิดลบทำให้ทุกอย่างมันไม่เกิดนู่นนี่นั่นแต่คิดบวกสิทุกอย่างมันดีมันทำได้สิ่งที่ท่านสอนคือมึงคิดบวกนะลองคิดดูทุกอย่างมันจะสำเร็จถ้าคิดเหมือนคนทั่วไปลงทุนเท่าไหร่ไปยังไงมันก็สำเร็จแล้ววันหนึ่งถ้าไม่สำเร็จล่ะมึงเสียใจไหมมึงเจ๊งไหมเจ๊งเออหนูก็เริ่มคิดใช่ว่ะท่านก็เลยบอกว่าเวลามึงเรียนบริหารน่ะเขาสอนอะไรเออใช่ว่ะเขาสอนเรื่อง worst case scenario ว่าเราควรจะดู การทำธุรกิจว่าถึงเวลาจุดที่แย่ที่สุดมันคืออะไรแล้วเรายอมรับความเสี่ยงตรงนั้นได้ไหมเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นอะไปเริ่มคิดตามที่ท่านบอกนะมันเลยง่ายต่อการทำธุรกิจหรือการที่เราจะลงทุนหรือการใช้ชีวิตว่าเออเรายอมรับแบบนี้เรายอมหลับตาข้างหนึ่งได้หรือเราพร้อมที่จะสูญเสียในนั้นเพื่อจะได้สิ่งไหนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นมุมมองอีกโลกหนึ่งที่เราไม่จำเป็นต้องไปเผชิญเองแต่ท่านสอนแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆอืมโอเคเทปนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย